ทุกคนมีหน้าที่เรียนให้ทุกท่านได้ทราบแล้วครับมีกำลังพลที่สวนสนามจำนวน2ที่เห็นได้ชัดอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นภัยเกี่ยวกับ
ค่ะ ประเทศไทยเรา ค่ะ
ของยาเสพติด
พระบรมราโชวาทตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันพระราช
1ครับจำนวน8นายแล้วก็ผู้กองพันที่1ป.1และหมู่ธงชัยเฉลิมพลครับ
ค่ะ ไปบริเวณสถานที่ประกอบพิธีแห่งนี้แล้วนะคะ
2ครับ
ในวันนี้อย่างที่เราได้เรียนไปธงชัยเฉลิมพลเกิดภัยพิบัติในเรื่องของผู้บังคับหมู่หมวดที่3 สิบเอกรักชาติแซ่หลีสิบเอกประวิทย์ทาเจริญสิบตรีจตุพลชมหมู่
วัทยา พุทธ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
มังสรานังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
โสยถา มณิโชติระโส
กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักยอมตาย จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพมหากษัตริย์อันเป็นประมุข ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า อย่างเคร่งครัด ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งจักปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม ข้าพเจ้า การทหารสูงสุด ในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ประจำปี 2555 วันพุธที่ 18 มกราคม 2555 ต้องตระหนักถึงความสำคัญของหน้าที่ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขณะนี้หมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่32นะคะ กำลังจะนำแถวทหาร
ก็จะเป็นเสาหลัง
ขณะนี้ดุริยางค์ได้ผ่านท่านประธานในพิธี เรียบร้อยแล้วนะคะ บังคับกองพันร้อยเอกอริทัศน์นารีค่ะ นายทหารธุรการและกำลังพลร้อยโทกันตพลวิรัตเกษมนะคะพร้อมด้วยผู้บังคับหมวดที่1และผู้บังคับหมวดที่2หมู่เชิญธงชัยเฉลิมพลร้อยตรียงยุทธปัญญารัตน์นายทหารรักษาธงจ่าสิบเอกประดลวิไลนายทหารรักษาธงจ่าสิบเอกสมานวิไลผู้เชิญธงจ่าสิบเอกบุญภาพเนียนพิษผู้ช่วยผู้เชิญธงค่ะ กองร้อยสวนสนามที่1กองพันที่2ตามด้วยผู้บังคับหมวดที่1หมวดที่2และหมวดที่3นะคะ กองร้อยสวนสนามที่2กองพันที่2ค่ะผู้บังคับกองร้อยร้อยโทวีรพลแก้วบุญเรือง ผู้บังคับหมวดที่1หมวดที่2หมวดที่3นะคะและตามด้วย